ค่ะหลังจากที่พระอาจารย์วัดกุดแห่ปล่อย เลขแล้ว พระอาจารย์ ก็มี เรื่องเว้า สู่พี่น้อง FC เฮาฟังสู่แอดมินฟังเนาะค่ะ ก็มาไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าพระอาจารย์เพิ่น สิเว้า อีหยังแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นนิมิตฝันแบบใด เกี่ยวกับตัวเลขที่พระอาจารย์ปล่อยออกมา เฮาก็มาไป ฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าทางอาจารย์เพิ่นสิเว้า เรื่องเป็นมาตั้งแต่อยู่วัดจุมศรีแบบใดเฮาก็มาไปฟังนำกันค่ะ
ตัวนั้นเป็นนาคีอมร
อ๋อตัวฟังทางอัน
แมนนะทั้งนี้นาคีทิพย์
ค่ะ
ข้างตรงข้างหน้านี่นาคีรัตนวดี
อ๋อจะเป็นย่าอมรเนาะค่ะ
พุ่นล่ะเพิ่นเลื่อยเข้าไปอยู่พุ่น
เนี่ยอมร ตรงเลยมันบ่แม่
จ้า
ตรงเป๊ะเลยนะ
เลื่อยเข้าไปเลยบ่หยุดเลยดิเลื่อยเข้าไปเลย
อืม อืม อืม
ไปหยุดอยู่ใต้ ไอ้มุม ใต้ฐานเพิ่นเลย
อืม เอา แล้วงวดนี้ <coughs> ที่อาจารย์ว่ามันตรงกันกับ คือจังจุมศรี
อ๋อ
อีหลี โดยบ่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะคล้ายๆกัน จุมศรีแมตช์สุดท้ายเนี่ย391
พอก่อนจะ391 35เนาะค่ะ
53
53มันบ่ค่ะ
ก่อน53กับ258ไล่มาจังซี่นะ
ค่ะ
เมื่อเพิ่นสิมาทิ้งท้ายให้
โอ้งวดนั้นก็ 258
ใช่258อาจารย์ได้เป็นว่าอาจารย์คอมเมนต์ว่ามันสิเป็น 3533มั้งผู้ใดมาอาจารย์ก็ถามบอก
อ๋อค่ะ
จ้า
แอดมินไว้มันสิเป็น353บ่ซั่นดอก
แม่นค่ะก่อน
มันก็เข้า 35
นั่นก่อน53ก่อนสิเป็นผ้าป่า53เนาะค่ะงวดอยู่วัดจุมศรีก็เป็น258ก่อน
258
แล้วก็
258ตอนนั้นได้เงิน300,000
ค่ะ
แล้วมา53 53ได้เงิน1,060,000 ที่ไปซื้อที่9ไร่3งานบาทหนึ่ง
ประมาณ ค่ะ
บัดนี้พอปุ๊บมาแมตช์สุดท้าย391เนาะเลขเลย391บัดนี้มา
ค่ะ
กับมาขี่ตัวกันเนาะมาขี่ตัวกันว่าเลข691นั่นดิ
อ๋อแต่ว่า
691
กะผู้เพิ่นซื้อ391กะนี่หลายอยู่ค่ะ
เขาเจ้าซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ซื้อไว้แล้วกันแล้ว ก็
ถ้าอาจารย์ช่วงเลขออกอยู่จูมสี391นั่นเลขล่างเป็น11แม่นบ่จ้า
เลขล่าง92
โอ้ 92
92
แม่น อัน เลขจุมสีที่มันเป็น8จำได้ปะเพิ่นให้816ละพากันเฮกันดิ81อะดิเขาก็หยุดมาดิ
แม่นค่ะ
มันก็6มันก็มัน1ไง เลขล่างมาออก88ให้ดิมันเบิ่นทั้งบนทั้งล่างมาดิตอน
แม่นค่ะ
เลขล่างให้83มันออก883กับ8เนาะตัวเดียวกัน
แม่นค่ะ
นั่นแหละนั่นนี่งวดนั่นนะที่นั่นแล้วบัดนี้ก็มาเข้าตลอดบัดนี้เข้ามา3งวดตรงกัน ก่อนสิขึ้นสิปิดแมป 193 มันก็เลยออก 391 ที่ได้กันที่ดังที่สุดในโลกตอนนั้น
ค่ะ เพราะว่าก็เริ่มมีทีม YouTube เข้าไปนำเนาะค่ะมันก็เลยเห็นหลาย
แมน ตอนนั้นที่ทีมเข้าไปนี่ มหาเฮง เข้าไป
391นี่เฮฮารัตมณี กามี
มหาเฮง
ค่ะ
แล้วก็ ที่ไหนเนาะอีกคนนึง
หลายช่องอยู่ค่ะ แต่ว่ากะบ่แห่งบ่ทันหลายค่ะ
แต่ว่าผู้เปิดเผย แต่ว่ามหาเฮงนี่เขามาตอน ไหนเนาะมหาเฮงเขามา
ช่วงหลังค่ะ ช่วงหลังอยู่
ที่ พอเขามาปุ๊บพุ่งพรวดเลย
เพราะว่ามาต่อกุดแฮ
FC แมนมาต่อกุดแฮพุ่งพรวดเลย ของเราก็ดีละดีใจนำแอดมินแต่ละหม่องนี่ตี้นี่คนเข้าไปเบิ่งโอ้ 150,000วันนี้แม่นบ่เป็น 150,000 ดิเนาะถ้าอาจารย์จำบ่ผิด
ตอนมันยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอีกอยู่ค่ะเพราะ
เพราะว่าผู้ติดตามมันน้อยกว่า คนเข้าไปเบิ่งหั้นนะอาจารย์ตกใจปัดโธ่ว่า เพราะเรามีคนเว้าผู้เดียวไง พวกโยมแม่ก็บ่ได้เว้า
เพราะ
นี่คือ
กำลังถ่ายอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็มามันบังเอิญมาช่วงนั้นช่วงไปเบิ่งตัวเลขมาแล้วแหมค่ะ
นั่นแหละ เลขมา แล้วมีแต่เพิ่นก็มาเว้าอีหยังว่าอาจารย์เว้าอีหยังก็391
391ค่ะ
พอ391ปุ๊บเห็นงูตัวนั้นมาพอดี
แม่น
นั่นแหละ เอาใส่ซอสให้ดู เอามาถวายก่อนแล้วก็ไปใส่
แต่
สาธุ
วันนี้พระอาจารย์นิมิตแล้วบ่ค่ะ
อาจารย์คิดว่าเลขจะมาเก่าแน่นอน
เลขมีเก่าแน่นอนบ่ค่ะ
ฝันนิมิตหรือเปล่าบอกตรงๆว่า ฝันคืองวดที่แล้ว เห็นคนหลายหลายแต่บ่รู้ว่าเป็นงานอีหยังแค่นั้นเองสองงวดติดสองมือต่อติดกันก่อนสิมาเฮ็ดอีก คืออย่างงวดที่แล้วคือกัน งวดที่แล้วก็ฝันเบิ่ง อันนั้น ฝันว่าคน คืออย่างคนมาทวงหนี้เนี่ยลางเที่ย มันจะประเภทนั้น ลางเที่ยฝันงวดที่แล้วฝันว่าถูกจับจ้ะถูกจับเรื่องหยัง เลขมันมาเข้า ไทบ้านเขาเจ้าฝันว่าโอ้เห็นอาจารย์ว่าซั่น เด็กอยู่กับอาจารย์เนาะเมื่อกี้นี่มีโยมคนหนึ่งเข้ามาขึ้นมาแล้วอายุประมาณ70กว่าปี
จ้ะ
แล้วมาจากไสเนาะเมื่อกี้นี่แล้วว่าเราเป็นฝันเห็นอาจารย์ขึ้นนี่ว่าซั่นก่อนเราสิมานี่ ฝันเห็นอาจารย์ว่าอาจารย์เบิ่งลายมือให้เราว่าซั่น
อืม
ซั่นเด้แล้วว่า นี่มากับอาจารย์บ่เพราะว่าสาธุมาในแม่นะ ได้สร้างได้แปลงนำกัน แต่ว่าอาจารย์เว้าตรงๆว่าเว้าตรงๆเนาะอาจารย์เป็นคนฟังเบิ่งดวงตัว เบิ่งดวงเพราะอาจารย์เกิดดวง พิจิก เกิดวันที่10ธันวา ปีขาน เขาบอกว่าเนี่ยส่งท้ายสิที่มีเงินมีทองว่าซั่น สิได้โชคได้ลาภมันดีบ่น้อซั่น บางโชคบางลาภก็ยากอยู่ เอา หามันเข้าส่งท้ายเนาะแม่เนาะเข้าส่งท้าย แต่ 89 คือสิหาซื้อยาก
แม่นอยู่
89 นี่หาซื้อยาก
89
เต็มแล้ว แล้วว่ามันสิไปอา 91 กับ 81 นี่แหละ
จ้ะ
มันสิอาตรงนั้น จำได้ว่า 391 เลขล่าง 92 อยู่จุมศรีเด้อ จะเล่นคิดว่า เอ๊ะ เลขมันสิมาเก้า อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่มาซอยสนับสนุน มาทำให้วัดเราขึ้นเข่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ว่าหางวดหน้าสิบ่เต็มวัดบ่นี้
เต็มค่ะ
งวดนี้หลายคักกว่างวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ว 1,000 กว่าคน งวดนี้หลายคักอีหลี เอา จังใดก็ขอบคุณ ขอบคุณญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่พากันมาสนับสนุนส่งเสริมพุทธศาสนาของเฮา ถึงแม้ว่าเฮาสิมาในจุดประสงค์อื่น แต่สิ่งสำคัญเฮาก็ต้องการให้พุทธศาสนาเฮาเจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย บ่ว่าจะแอดมิน ก็ให้มีเอฟซีมากมายก่ายกอง ญาติโยมผู้คนคือกัน ให้ร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกอง เงินทองไหลมา เป็นหนี้เลิก หนี้สินก็ให้หมดไป ลืมตาอ้าปากกันทุกผู้ทุกคนเด้อ สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 เดินทางปลอดภัยเด้อ ทุกคน ร่ำรวย ร่ำรวยกัน ฟ้าวไปมันสิอั้น ถึงว่าบ่ถึง
อั้นแล้ว
บ่ถึง 30 นาทีหายไปแล้ว
ค่ะ นี่เด้อค่ะ คือเลขวัดกุดแห่ของเฮา พี่น้องเอฟซีมักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาถูกหวยรวยเงินในวันที่ 30 ธันวาคมนี้สุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ